สวัสดีครับผมหนุ่มทิพย์มาอีกแล้วครับ มาซ้ำไม้เก่ามื้อนี้ มื้อก่อนนะเอาปลากดมาลายล่ะ มื้อนี้พ่ออีลุงมาพร้อมมาเนี่ย คนละฝากฝั่งหวยเลย บ่ได้ ถ่ายตอนใส่เนาะ ตอนยามรอดเอาเนื้อเนื้อมันรอด วันนี้ใส่แล้วมืดแล้วครับ พุ่นละ สองทุ่มพุ่นละสองบ่ายมัน หากินข้าวก่อน ว่าจะปิ้งปลาใส่หม้องเนี่ยปลาสองสามตัว พอได้กินข้าวแรง ยั่วข้าวลงท้อง กลางคืนจะจัดการมันหรอกเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์คือเก่า แจ่มๆมาแล้วครับ ลงมากระโดนละ ผู้ขั้นท่วนท่วนอยู่ ดังกัดเบิด ไปยังบ่ อยากมาน้ำเลือดนี่แล้วโอ้ยผู้ สุดยอดเลยครับผู้ ผู้ สุดยอดเลย โอ้ยไอ้ดุกเดือง ตัวบักใหญ่บาดนี่ <laughs> โอ้ย เอาทางเรือซ้ำ แต่กองเอ้ยเฮาบานนะ เด้อผู้ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ อืม สุดยอดเลย บุ๋มครับ โอ้ย เอาไงครับ ดึงก็ดึงยากเลย เรียบร้อยเลย ว้าว สุดยอดเลย เอฟ ซี เอ้ยตัวนี้ ใส่ย่อย อือ ร้อย ก่อนผมยังฝั่งมากผู้ หลังนั้นก็เอาอีกละ มาแล้วตัวที่สอง ป่ายังเนาะ ป่าขันพวกเกินไปละปรากฏ หืม นี่แหละเขาว่า ได้ยายงามบ่ได้ยาละ งามเก่า หมุงเก่าโลด งวดก่อนก็เอาอยู่แถวนี้นะ ปรากฏ งาม อันตรายขนาดได้เนี่ย ได้ยางาม บ่ได้ยาลาบ โบราณเพิ่นว่า เรียบร้อย เอาอีกแล้วขั้นนี่ปับปับปับอยู่ผม โว้ย ยังวะ พุ่นนะ กดเหลือง มาอีกมาอีก ป้า สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะข้างเลยตัวนี้เกาะพอดีโว้ย วินขนาด ถือถือแข้งถือขาได้เนี่ยระวังเด้อตะกล้องเด้อ เราอยู่เรือยาก ระวังเด้อ นี่ กำลังงามเลย จับแก้ม ตัวนี้ ตะกล้อง ยากยากยากตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ อันตรายครับ ค่อยเอาค่อยเอา เสียละ ตัวนี้โมเมนต์โมกดไหม คอ คอน้อย โอ้ อืมป้า ไอ้เรียบร้อย เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวจอดเรือเอาครับ มาแล้วพวก อีกหลังหนึ่ง ผม จุดเสือวะ มีหลายเติบอีกละ ครับจนจะตาย ดึก ยามไปยามมาหดหกทุ่มเฉย หลายเติบครับปลาเด็กปลาน้อยครับตื่มหลายเติบอยู่ ตัวถ่ายบ่ได้ถ่ายยากน้ำเลือ เสียงปอกปอกเนี่ยครับ ล้างนั่น โอ้ล้างนั่นก็อยากถืออยู่ โทษตะกล้อง นี่อยู่จัก คือปุ๊บปุ๊บไป เบิ่งล้างนี่สิครับ คือจะถือเตียนล้างบ่ โอ้เอาดิ แม่นแล้วสิ มาแล้วครับล้างนี่ เตียนล้างเลย นี่ ปะคอ คอหน่อย นี่ครับ นี่ละรุ่นนี้มันหลายเนี่ย โอ้ รุ่นนี้ครับ ถือหลายตัวเติบอยู่ นี่ครับ ปลามือนี้ ถ่ายแดบ่ได้ถ่ายแด ขออภัย เอฟ ซี นะครับเด้อ ยากขนาดน้ำเรือ เรือเต้ชิคอม เรือพัดหนึ่งที่นั่งพัด ซื้อเรือหนึ่งที่นั่ง แต่ขึ้นสองคน แต่เงินงบหน่อย ซื้อสำนีกระโวยหาทุกหายากกะแท้ อาศัย เอฟ ซี แล้วเบิ่งแย่ง กดไลค์กดแชร์ ไปกลับนอนครับบัดนี้ นี่ ผลงานคืนนี้ได้หลายตัวเติบ ส่วนมากบ่ได้ถ่ายนะ เอฟ ซี เอ้ยยากน้ำเลือดเลือดสั่นแค่พี่ คุยงคุยง นะไปเดี๋ยวบืนเศร้าเจอกันใหม่ครับ สิมันบ่มันรอรุ่นรอด วันนี้ขอกลับไปนอนก่อนหกทุ่มกว่าละ เอา สู้ๆครับวันนี้ ประเดิมตัวแรก เช้านี้ครับเป็นปลากดเลย ตัวแรกเลยเนี่ย ประเดิมตัวแรกเลยเนี่ย โบยเมื่อคืนนี้ลุงไหมมาตอนเช้าลุงเมื่อละ เราเอาปลากดไปเกือบเช้า ตัวแรก ลุกขันนี่ บอกเลยเอฟซีเอ้ยโห เอาดีนะ ปลาสองเชือ อ๋อปลากดเต้น มาละ คักแทะตัวนี้ลึก กุดกุดใหญ่เติบ ปุ๊บเฮ้ย มาละ กดอีกรถเนี่ย น้อยตัวนี้ก็ได้ เอา ใหญ่วะเต็มกำ ไม้เก่าไข่อยู่ มาแล้วนิ่ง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  <laughs> ลุกลุกลุกตัวนี้ มาแบบนิ่งๆเลยเฮ้ เรียบร้อย เต็มเต็ม ว้าว แจ่ม โอ้ย ล้างนั่นเอาละโฟ จมน้ำปับปับอยู่เฮ้ย ปลายังเนาะ ขันจุเปียกเบิดบ่ได้น้อยวะถ้าว่าตัวนี้ ยังบ่เห็นโตอยู่ โอ้ยกดกดกด โอ้ โอ้ยกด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  อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืม ว้าย มาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ บ่น้อยหน่าอีลุงดอกมันนี่ ขึ้นกัน สามตัวสี่ตัวอยู่ เอาอีกแล้วคันนี้ จมน้ำดึบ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 อยู่เลย ตัวนี้จมคักหวะ เพื่อนเอฟซีเอ้ยพุ่นนะ คันจมคักกระแทกล้างนี่ โอ้ อย่างน้อรุ่นนี่ โอ้ยกระสูบกระสูบใหญ่เลย มีทุกปลาเลย สุดยอดเลยโอ้ งามเลยบาดนี่ เจอกระสูบ สุดยอดสุดยอด เหยื่อหวกเด็ดเส้นอีกนะ ในการล่ะ อ่า โอ้ล้างนั่นกะ ไม่ใช่หยอกหวะ โอ้ยโห ปลายังวะ ใครปลากดบ่ปลาเสื่อมบ่ โอ้ปลาคอน้อยเฮ้ยตัวน่ะ รุ่นนี้เนี่ยเมื่อคืนนี่ลายแห้ง พอดีแกงไม่สม เอาเลยโอ้ ล้างนั่นกะ โอ้ปลาดุกครับเอฟซีเอ้ย โอ้ ขันยังโกงวะ ปลาดุก มาอีกแต้มนึง งามตัวนี้กะ สิเบิดแล้วละเบิดอะไร คนละ เบิดเบ็ด มากลับไป นี่ครับผลงานเช้านี่ สุดยอดคือกัน ปลาขาวปลาตอง ปลากดแด เหยื่อก็ยังยั่งอยู่ เนาะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะครับเด้อกด ติดตามหนุ่มทิพย์คือเก่าแล้วครับอยู่ดีไม่แห้งครับ วันหน้าเจอกันใหม่